อะไร
ในน้ำทะเล เอาไอ้น้ำจะตกน้ำแล้ว น้ำ
น้ำจะตกน้ำแล้ว
จะตกน้ำแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย เอาไอดินช่วยไอ้น้ำหน่อยไอ้น้ำตกน้ำแล้วเร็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 วขึ้นมา
เอา
จับมาไอดินขึ้นมา
จับมือ
จับมือจับมือขึ้นมาขึ้นมาเร็ว โอ้โหขึ้นมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ขึ้นมาได้ไหม มาได้แล้วไปเลย
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
ขึ้นเรือขึ้นเรือไปน้ำจิกัด นอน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 น้ำนอนแล้ว
มาน้ำ
ไหนมาน้ำ
มา
ไหนมาน้ำตัวไหน
ทำขนม มาน้ำนอนหลับ
เอานอนหลับนอนหลับกับม้าน้ำ เอาไอ้น้ำก็ไปนอนหลับกับม้าน้ำแล้ว
ติดติดติดนอนหลับกับ
ตีดตีดตีดอะไร
ติด ติดติดติด
<laughs> ตีดตีดตีดยังตีดตีดตีดยัง กดปุ่มอะไร
ว่าติด วี ติด one
<laughs>
5 4 ติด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 หมดเวลา
หมดเวลาอะไร
5 เวลาไปนอน
หมดเวลานอนแล้ว
3
ไปกินข้าว
1
มีแต่เวลากิน
หมดเวลา ไปอุ่นไปอุ่น
อุ่นอะไร
4 3 2 1หมดเวลา
<laughs> เอานอนด้วยกัน เอานอนด้วยกัน
5 4ไอดิน 3 2 1หมดเวลา
<laughs>
ไอดินอุ่น
เอานับถอยหลังใหม่นับถอยหลังใหม่ เอาไอ้น้ำนอนแล้วนอนหลับ
ไปเลย